สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เจอกันครั้งล่าสุดเขารู้สึกยังไงกับคุณและมองคุณเป็นคนแบบไหน การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไอขอดูพลังงานสถานการณ์บริบทรอบข้างระหว่างคุณกับเขานะคะ ตอนที่เจอกันครั้งล่าสุด หรือไม่ก็พูดคุยครั้งล่าสุด หรือเป็นข้อความนะคะการสื่อสารครั้งล่าสุดนะคะ บริบทเป็นอย่างไร ขอไพ่5ใบและใต้สำรับ1ใบ ใต้สำรับนะคะ The Sun โอเค วางไว้ด้านนู้น นะคะ โอเค พลังงานบริบท พลังงานนะคะไม่คนใดคนหนึ่งนะดูเป็นมีพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ มีความเป็นพ่อเป็นคุณพ่อนะทรงแดดดีอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ไม่คุณหรือเขาก็ได้อายุไม่เกี่ยวนะคะ บุคคลคนนี้เหมือนอยู่เหนือโลกอยู่เหนือ รักโลภโกรธหลงก็ได้นะ เป็นพลังงานปล่อยวางทางด้านจิตใจแต่ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยการทำงาน ทำงานหนักมีอะไรต้องให้ทำมากมายเลย เป็นคนที่ให้อภัยคนเก่งไม่ยึดติดนะคะไม่คิดเล็กคิดน้อยนะคะ แล้วอีกพลังงานหนึ่งนะเป็นพลังงานของคนที่ มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดการพบกันในครั้งนี้ ระหว่างคุณกับเขาไม่มีความบังเอิญแน่ๆจะพบกันในด้านของโซเชียลพบกันในด้านของต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ก็ในด้านของการงานนะคะ เจอปุ๊บถูกใจพับเจอปุ๊บแบบ หลงไหลคลั่งไคล้นะคะมีเสน่ห์ในคำพูดคำจาในการวางตัว การ ในด้านการติดต่อสื่อสารเจรจาพาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานเหล่านี้นะคะไม่มีติดขัดเลย และก็เป็นพลังงานของไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะสู้ชีวิตหรือมีชื่อเสียงมากหรือทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะมีพลังงานของการเป็นคนที่มีชื่อเสียงทำอะไรทำจริงนะไม่ปล่อยแบบผัดวันประกันพรุ่ง อาจจะทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะมีต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่ไม่ยึดติดก็จริงแต่ว่า ต้องถ้ารับปากอะไรกับใครแล้วต้องทำให้สำเร็จ นะคะ ในความที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นั้นแต่ถ้าในการกระทำก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคงในการกระทำรักษาคำพูด ไม่หล่อแหละนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวอดออมด้วยตัวของตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะ ถ้ามีพลังงานเหล่านี้อยู่เราก็ไปต่อเลยนะคะ คนคนนี้เจอกันล่าสุดนะหรือไม่ก็สื่อสารครั้งล่าสุดเนี่ยเขามองคุณเป็นคนแบบไหน ไพ่ออกมารวดเดียวอะคุณ แต่ว่าไม่ใช่แบบออกมาเป็นตับนะ จะแบบไหลตามกันมา แล้วมี The Chariot Strength เด็กดาบ 9ไม้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ถ้าเกิดตั้งเป้าไว้แล้วเนี่ยจะต้องวางแผนไม่พอนะ พลังจิตของคุณนะโคตรแกร่ง เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีในความกล้าได้กล้าเสียนั้นน่ะ มีการวางแผนเป็นอย่างดี เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าไหวก็ ทานยาแล้วก็ทำต่อนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าในสภาพจิตใจที่บางทีมันเหมือนกับท้อ คุณก็จะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ขับดันนะคะ ผลักดันให้ตัวเองได้ขับเคลื่อนต่อไป เป็นคนที่สังเกตสังการแต่ไม่พูดหรอกนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้สติปัญญา และปัญญายังไม่พอนะคะ ยังมีพลังงานของ ใช้ประสาทสัมผัสอะทั้ง5 ทั้ง6เลยก็ได้นะ เพราะว่ามีเซนส์ด้วย strength นะคะ ใช้ แววตานะคะ มองก่อน แล้วก็มีกระบวนการประมวลผลอะไรของคุณนั่นแหละนะคะ ด้วยความฉลาดปราดเปรื่อง เพราะเด็กดาบเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก็บข้อมูลเก่งนะคะ ว่าจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะคะ ต้องเอามาวิเคราะห์ก่อนที่จะเป็น The Chariot เนี่ยนะคะ ต้องมีพละกำลัง สุขภาพแข็งแกร่งมากแค่ไหน สุขภาพต้องดูแลตัวเองดีด้วยในระดับหนึ่งเลยนะคะ ออกกำลังกายทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย ชอบทำงานหนัก ชอบที่จะ challenge ตัวเองนะคะ มองว่าการทำงานหนักเหมือนกับการออกกำลังกายก็ได้นะ บางคนก้าวไม้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าตั้งใจว่าทำอะไรแล้วทำได้นะ เป็นคนไม่ใช่คนเหลาะแหละ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ดูเหมือนมีประสบการณ์เยอะด้วย แต่ไม่ค่อยพูดนะคะ ไม่พูด มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง เชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็นคนที่หลงตัวเองนะ แต่ว่ามีความตั้งใจ มีแรงปรารถนาที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ทำได้จริงด้วยนะ เป็นคนที่คิดดี พูดดีแล้วการกระทำก็ออกมา ทำแล้วไม่ใช่ทำแค่ดีอย่างเดียวนะ มันมีความมั่นคง มีความแกร่งอยู่ในนั้น ทำดีแล้วไม่พอ แต่ว่ารูปลักษณ์ที่ออกมาดูน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะตัดเลื่อยขาเก้าอี้คุณเนี่ยรู้สึกว่ายากนะ เขามองว่าคุณเป็นคนไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะ เป็นคนที่แกร่งด้วย คนที่ล้มยาก และเป็นคนที่ฉลาด รู้ทันคน แต่ว่า ไม่ชอบแสดงออกเท่าไหร่ ถ้าจะแสดงออกก็คือในเส้นทางของตัวเองเท่านั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่คิดจะมาขวางทางคุณนะ ไอ้ก็มองว่าเขามองว่ายากนะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นพลังงานของผู้ที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่หยุดแค่นี้อะ มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งในด้านของหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทั้งจิตใจด้วย พลังจิตอะไรเงี้ย มีความเข้มแข็งนะ ทั้งข้างนอกและข้างในด้วยอะ 5เหรียญ เหมือนคุณขาดบางสิ่งบางอย่าง support คุณเป็นคนเก่งคนแกร่งก็จริง แต่ว่าคุณขาดพลังงานบางอย่างนะคะที่ ต้อง support คุณอะในด้านของ Hangman เนี่ยคือ คุณต้องการคนที่มองต่างไปจากคุณน่ะ คุณไม่อยากที่จะ ประมาท เหมือนคุณอยากรู้ว่าคนอื่นคิดต่างยังไง มองมีอีกไหม มีแนวทางอื่นอีกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นทางตันน่ะ เหมือนถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเอง ประสบการณ์ไม่เยอะ ขาดประสบการณ์อย่างเงี้ย คุณก็จะ พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นไปเรียนรู้หรือไม่ก็ ถามผู้รู้หรือว่า หาความรู้เพิ่มเติมอะ จะมาในด้านของพุทธิปัญญา คุณน่าจะสนใจในลักษณะของการยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง นะคะ ในด้านอริยทรัพย์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนด้านโภคทรัพย์นะมีความรู้สึกนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้ว ขยันนะคะ ตั้งใจ มีความรับผิดชอบสูงมาก มีความอดทนสูงมาก อันเนี้ยเขามองว่าไม่ห่วง แต่ว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าจะนะคะ น่าจะกระหายนะคะ ขาดแคลนในด้านของผู้ที่มีประสบการณ์ในด้านของอริยทรัพย์มา support ผู้ที่มีพลังงานของ ศีลที่สูงกว่า คุณเป็นคนที่มีศีลธรรมอยู่แล้ว แต่คุณต้องการพัฒนาในด้านของจิตวิญญาณ ในด้านของ ศีลที่สูงกว่า ถ้าได้ผู้ทรงศีลนะคะ แล้วเขาปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ จริยวัตรงดงามเนี่ย อันเนี้ยทางคุณเลย เข้าทางคุณเลย มีความรู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวดูก่อนว่า5เหรียญคืออะไรได้อีก คุณชอบความแตกต่าง คือคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบตัดสินใครแค่รูปลักษณ์ภายนอกอะ เหมือนคุณเป็นคนที่ให้เกียรติคนเนาะ 2ดาบ 5ถ้วย บางคนนะชอบ มี พลังงานที่ มีความรู้สึก เขามองว่า มันมีพลังงานหนึ่งที่ขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนที่มีวาสนามีบารมี แต่ว่า ไม่ค่อยได้ให้ใครเห็นน่ะ ไม่ชอบแสดงอำนาจบารมีอะไรเท่าไหร่ บางคนเนี่ยมีเยอะ มีพอเพียงแล้ว แต่ว่าชอบแสดงตัวหรือว่าทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทองอะนะ เขามองแบบนั้น <chuckles> คุณอาจจะชอบ ใส่เสื้อผ้าที่แบบหลวมๆง่ายๆสบายๆก็ได้นะ <chuckles> คุณไม่ค่อยชอบที่จะแสดงอวดศักดา <chuckles> เอามาใช้เวลาจำเป็นอย่างงี้ <chuckles> ออกรบนะ ใช้เฉพาะเวลาออกรบเท่านั้นนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงในตัวคุณนะคะ ครั้งล่าสุดน่าจะเป็นการสื่อสารการทักทาย การสนทนากันจะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้าก็แล้วแต่นะคะ อ๋อไพ่แบบไพ่พระขึ้นมาเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีอะไรที่จะต้องมาเจอกันเพื่อพัฒนาด้านจิตวิญญาณหรือเปล่านะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะบางคนก็เซนส์ได้ว่าคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วไม่พอแต่ว่าเหมือนกับว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพาคุณกับเขาต้องมาเจอกันแน่ๆนะคะรู้สึกแบบนั้นมี10ไม้ขึ้นมาด้วย งานนี้ถึงจะหนักแค่ไหนก็ไปรอดแน่นอนรู้สึกว่าเอาอยู่ไม่ว่าคุณน่ะจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตก็ตามนะคะหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะคุณเอาอยู่หมดเลยเก็บเรียบกวาดเรียบนะคะ Judgment เขารู้สึกว่าโอ้โฮเป็นพลังงานของการตื่นรู้เลยนะรู้สึกว่า คุณกับเขาอะยังไงเขาก็เซนส์ได้ว่าเป็นพลังงานที่มาเพราะภารกิจอะไรบางอย่างแน่ๆนะคะทั้งตัวคุณและตัวเขานะ อาจจะเป็นเขามาเพื่อที่จะยกระดับจิตวิญญาณของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะมาเพื่อปลุกอะไรบางอย่างในตัวเขาก็ได้นะมันต้องมีอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆนะคะมี Justice เข้ามามีความ เชื่อในเรื่องเวรกรรม มีการบางสิ่งบางอย่างที่จะมาปลุกกันและกันให้ เพิ่มศักยภาพนะคะเหมือนเพิ่มความศรัทธาความเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษให้ไปในทิศถูกทิศถูกทางพลังงานที่แบบเหมือนมีคนคอยนำทางไม่คนใดก็คนหนึ่งนะคะนำทางไปในทางที่ถูกต้องในไพ่พระเนี่ยไอมีความรู้สึกถึงพระอริยสงฆ์องค์เจ้าพระเถระพระเกจินะคะ มีลักษณะแบบนั้นคุณอาจจะได้ฟังหรือว่าบางสิ่งบางอย่างประโยคของท่านทั้งหลายนะคะมาปลุกจิตปลุกใจของคุณให้รู้สึกว่าอันนี้ใช่มันปักเข้ามาในอกเลยว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ Devil ไอมีความรู้สึกนะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะได้ไปพบพระสงฆ์องค์เจ้าหรือเขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณเนี่ยพาคุณไปในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งแล้วมีการทำพิธีนะคะหรือพลังงานทำพิธีเนี่ยไม่ใช่บวงสรวงหรืออะไรนะอาจจะเป็นการ ภาวนานะคะอาจจะเป็นการนั่งปฏิบัติหรือทำสมาธิหรือว่าทำกิจกรรมใดๆที่มีสมาธิและก็ในพลังงานนั้นอาจจะมีการ สวดมนต์หรือการกรวดน้ำนะคะ เชื่อไหมว่าพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่ถ้าคุณอธิษฐานถึงนะคะถ้าเป็นพลังงานที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยู่กับคุณมานานอะเขาได้ ปรับระดับเขามีความรู้สึกนะคะว่า เขาได้ขอบคุณนะคะได้ กุศลครั้งนี้เขาได้รับแล้วเขาก็รู้สึกว่าให้อภัยและจากคุณไปแล้วนะคะอันนี้เป็นพลังงานส่วนตัวนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณก็แล้วแต่ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่กับใคร ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานส่วนน้อยที่คุณอาจจะได้พบกับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือพระเถระหรือคุณจะมีความรู้สึกว่าโล่งเบาคุณจะมีความรู้สึกว่าขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรอย่างซาบซึ้งอันนี้เป็นพลังงานส่วนน้อยก็ได้นะถ้าเกิดคุณมาถามคุณมาดูว่าสุดท้ายเนี่ย ที่เจอกันหรือว่าที่ได้เคยไปทำกิจกรรมใดๆที่มันเบ็ดเสร็จมันจบแล้วมันทำได้ครบถ้วนแล้วว่าเป็นพิธีการหรือว่าเพราะว่าไพ่พระมีพลังงานของขนบธรรมเนียมประเพณีคุณบางคนอาจจะเพิ่งจัดงานวันเกิดก็ได้แล้วก็ได้ไปพบพระเถระผู้ใหญ่ใดๆก็ว่ากันไปแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ใช่ที่ควรแล้วก็ในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะพลังงานโดยถ้าอยากรู้ว่าเคราะห์หรือว่าสิ่งใดๆที่คุณตั้งใจที่จะแผ่กุศลผลบุญให้คือเขาได้รับนะคะอันนั้นคือเคสหนึ่งนะ แต่ทีนี้เราก็แวะมาดูเคสแรกๆนะคะก็คือว่าเขามีความรู้สึกว่าเชื่อไหมว่าคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่ตรงวัตถุประสงค์ถ้าในด้านของการงานก็คือมันเป็นไปได้อะตัวคุณเป็นไปได้เลยสำหรับงานนี้สำหรับกิจกรรมนี้สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่คุณเดินทางมาเนี่ยถ้าคุณถามว่าคุณเดินทางมาถูกแล้วใช่ไหมคุณทำถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยไพ่ก็บอกว่า ใช่นะคะสิ่งนี้แหละที่คุณกำลังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่เนี่ยแล้วคุณก็กลัวการ ทำผิดการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเนี่ยคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณแล้วณตอนนี้นะคะทำถูกแล้วเขารู้สึกว่าคุณเหมือนปลดล็อกตัวเองได้เช่นกันนะไม่จำเป็นต้อง บางทีคุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันใช่หรือเปล่าแต่คุณรู้สึกเบาหรือเปล่าคุณรู้สึกกลัวกรรมหรือเปล่ากลัวว่าถ้าทำไปแล้วอะสิ่งที่เราจะได้รับในวันข้างหน้าล่ะถ้ามาในเรื่องของ อุบัติเหตุเรื่องของอุทกภัยอัคคีภัยเหมือนที่ข่าวที่มีล่ะกลัวกรรมกลัวเวรกรรมมันอาจจะไม่ได้มาจากบุคคลก็ได้มันอาจจะมาจากด้านธรรมชาติก็ได้คุณกลัวค่ะคุณไม่อยากทำอีกนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีแนวทางการใช้ชีวิต ที่มีพลังงานของความเป็นอริยบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เนี่ย การเจรจาสื่อสารเนี่ยที่เขาได้ คุณกับเขาได้สื่อสารกันนะพบกันครั้งล่าสุดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะบางทีเผลอๆนะคะมองไปในอนาคตด้วยนะคะว่า ต้องมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันในอนาคตด้วยนะคะพอ Judgment กับ Justice ขึ้นมานี่นะ Devil เนี่ยพลังงานคือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะที่แบบในแง่ร้ายๆนะคะเพราะมันมีไพ่ดีคือมีไพ่พระมา Justice มา Judgment มามันเป็นพลังงานที่ Devil กับถ้าสามเหรียญเนี่ยคือว่าเคยได้ผูกพันเคยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาบารมีถึงกันมาก่อนจึงได้มาพบกันในชาตินี้อีกนะคะแล้วเปิดมาอีกคือไพ่ฤาษีนะคะ ฝ่ายหนึ่งหลายภพหลายชาติอาจจะเป็นฤาษีฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นนักบวชนะคะ เคยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา เขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้ พลังงานของคุณทั้งสองคนเป็นพลังงาน introvert หรือเปล่าล่ะ เป็นพลังงานที่ผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ผู้ที่อยากจะกระทำแต่ความถูกต้องความดีงามนะคะ แล้วก็ The Sun ก็มาอีกนะคะ มีพลังงานของผู้ที่มีชื่อเสียงขึ้นมาด้วย แล้วเขารู้สึกว่าความมีเสน่ห์ในตัวคนในตัวตนของคุณนะคะ สิ่งนี้มันเขารู้สึกว่า เซนส์ได้แบบอย่างประหลาดใจนะคะ ความรู้ความสามารถที่บางทีไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะเลย แต่ว่าเวลาพูดออกมานะคำพูดนั้นนะมันเหมือนกับเขาอยากจะพูดคำนี้แหละ แต่คุณก็แบบได้พิมพ์ก่อนได้พูดก่อน มันก็เหมือนกับว่าอ้าวทำไมรู้ว่ากำลังจะพูดคำนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกนะ สิ่งที่เขามอง คุณเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนก็จริง แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความหวานผสมความลึกลับนะคะ มีพลังงานที่ น่าค้นหา แต่ว่ามันเป็นพลังงานความลึกลับที่มีมนต์ขลังนะคะ ไม่ใช่มีพลังงานความ มนต์ใสคุณไสยมนต์ดำ ไม่ใช่ในลักษณะนั้น แต่มันเป็นพลังงานที่ระดับจิตวิญญาณที่สามารถเข้าถึงกันได้ เชื่อมถึงกันได้นะคะ แล้วก็เหมือนรู้ใจกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตาม จะรู้สึกว่าถ้าเขาคิดถึงคุณ นั่นก็แสดงว่าคุณก็คิดถึงเขาเช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ๆทำไมเราทำงานอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็ยังมีหน้าใบหน้าเขาขึ้นมา นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกระลึกถึงคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ ในอนาคตนะคะ เขาได้เคยคิดหรือว่าวางแผนอยากจะทำอะไรกับคุณ ขอไพ่3ใบ อันนี้แถมให้นะคะ ควีนเหรียญ The Empress 6ถ้วย อยากตอบแทน โอ้โห มี10เหรียญด้วย อยากตอบแทน อยากดูแล อยากใส่ใจ อยาก อันนี้แถมให้อีก อยากที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ดีๆ ขึ้นมากับคุณ อยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ เป็นในลักษณะของธุรกิจการงานนะคะ ในลักษณะของผู้ที่มีน้ำใจกัลยาณมิตรให้แก่กันแบบนี้ก็ได้ อยู่กันไปในลักษณะแบบ คนรักก็ยังได้เลย The Empress นะคะ เป็นไพ่แต่งงาน เป็นไพ่ที่ เป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาจำได้ใช่ไหมคะ แต่คุณแค่ไม่เปิดเผยตัวเองเท่านั้น เหมือนคุณจะเป็น ไม่คุณก็เขาอะค่ะ จะเป็นผู้ที่ support อยู่เบื้องหลังนะคะ แต่ให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่หน้านะคะ ให้ แต่ว่ายังประคับประคองดูแลรักษานะคะ ทนุถนอมน้ำใจกันไว้แบบเหมือนคนรักเก่า เหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวเก่ากันมานะคะ นั่นแหละค่ะ มีพลังงานที่แบบแอบคิดแอบวาดฝันนะคะ อยากเจออีกนะคะ อยากทำอะไรดีๆด้วยกันอีกนะคะ ความมั่นคงนะพลังงานเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นแม่งานนะคะเป็นผู้ที่ดูแลอะไรบางสิ่งบางอย่างเคียงข้างเขาหรือแทนเขาเป็นให้เขาให้กระถาคุณเลยนะ เขาให้คุณได้เป็นที่หนึ่งเลยนะคะที่หนึ่งในใจนะคะที่หนึ่งในงานที่หนึ่งใน กิจการบ้านเรือนใดๆก็ว่ากันไปนะคะเหมือนคุณจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความมั่นคงทางอารมณ์ด้วยนะคะปัญญาดีนะคะวางตัวดีรู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะได้ไพ่10เหรียญเนี่ยความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจไปรุ่งเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ